คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนว่าศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินคดีของนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกปปสกับพวกในคดีกบฏแล้วก็ก่อการร้ายนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้วก็สู้คดีกันต่อเนื่องจนมาถึงศาลอุทธรณ์นะครับทีนี้ศาลอุทธรณ์จะมีคำพิพากษาออกมาอย่างไรจะเป็นคุณหรือว่าเป็นโทษกับกลุ่มกปปสและก็นายสุเทพเรามาดูรายละเอียดกันนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ข่าวล่าสุดเลยนะครับที่ศาลเพิ่งมีคำตัดสินออกมาและวันนี้นายสุเทพก็เดินทางไปที่ศาลด้วย คือวันนี้ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนายสุเทพพร้อมกับพวกกปปสสามสิบเจ็ดคนนะฮะ เดินทางมาที่ศาลเพื่อฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีกบฏของกปปสชุดใหญ่นะครับ ซึ่ง พนักงานอัยการเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพในความผิดฐานถ้าเอาชัดๆนะครับเป็นกบฏก่อการร้ายยุยงปลุกระดมให้ประชาชนทั่วประเทศกระด้างกระเดื่องร่วมชุมนุมขับไล่ก่อความไม่สงบเพื่อขับไล่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ออกจากตำแหน่งนะฮะนี่ แล้วก็ยังมีโอ้โหนะ คำฟ้องเนี่ยนะก็อย่างก็ชัดเจนผมเอาสรุปสรุปแล้วกัน แต่อย่างไรก็ตามนายสุเทพกับพวกเนี่ยให้การปฏิเสธจนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่อยๆดูนะศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกแกนนำยี่สิบเจ็ดคนอาทินายสุเทพจำคุกห้าปีชุมพลจุลใสเก้าปียี่สิบสี่เดือนแล้วก็อีกหลายคนว่ากันไปนะหลายคนว่ากันไปโดนไปห้าปีนะตอนนั้นสุเทพกับพวกเนี่ย บางคนก็โดนเจ็ดบางคนก็โดนแปดบางคนก็โดนห้า เนี่ยอย่างณัฐพลทีปสุวรรณเนี่ยหกปีอิสระสมชัยเจ็ด พุทธอิสระสี่ปีแปดเดือนโอ้โหก็ถือว่าโดนกันไปนะฮะ ทีนี้เนี่ยนะจำเลยที่เหลือศาลเห็นว่าเป็นเพียงผู้ร่วมชุมนุมหรือว่าบางคนเป็นแกนนำแต่กระทำความผิดน้อยกว่าบุคคลอื่นและไม่ปรากฏพฤติการรุนแรงและไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนควรให้โอกาสปรับตัวเป็นคนดีจึงให้รอการลงโทษสองปีก็คือโดนเฉพาะแกนนำหลักๆอ่ะเพราะฟ้องกันไปในสามสิบเจ็ดคนที่เหลือ ให้รอการลงโทษ แล้วก็ให้เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งอะไรก็ว่าไปนะวันนี้นายสุเทพเดินทางไปศาล แกบอกแบบนี้นะฮะ อันนี้คือก่อนนะแกบอกว่า ไม่ว่าคำพิพากษาจะออกเป็นอย่างไรก็พร้อมน้อมรับในคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่สั่งตัวเองจำคุกก็ได้เข้าไปนอนเรือนจำสองคืนก่อนประกันตัวออกมาและหากคราวนี้ถูกสั่งจำคุกอีกก็คงสองคืนเหมือนเดิมโดยตนเองได้เตรียมเสื้อผ้าชุดกางเกงขาสั้นไว้พร้อมแล้วพร้อมขอบคุณมวลชนที่ยังคงให้กำลังใจถึงทุกวันนี้ ภายหลังฟังคำพิพากษาทนายความของนายสุเทพเทือกสุบรรณออกมาเปิดเผยครับว่าวันนี้ศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษามีรายละเอียดค่อนข้างมากแต่เท่าที่จดมาทันนะอันนี้ก็คือแบบสรุป ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องครับ ยกฟ้องในข้อกล่าวหากบฏและก่อการร้ายเอาเลยสิ ยกฟ้องในข้อกล่าวหาหนักเลยนะฮะ พิพากษาลดโทษจำคุกให้นายสุเทพกับพวกจากเดิมเนี่ยโดนโดนตั้งแต่สี่ปีถึงเก้าปีอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะ ลดกันมาเหลือแค่คนละหนึ่งปี ถึงหนึ่งปีเศษ ฟังดีนะฮะศาลยกฟ้องคดีกบฏแล้วก็ก่อการร้ายที่ศาลอุทธรณ์นะฮะ แล้วก็จากโทษจำคุกศาลชั้นต้นเนี่ยสี่ปีถึงเก้าปีตอนนี้ ลดลงมาเหลือหนึ่งปีถึงหนึ่งปีเศษ อย่างนายสุเทพกับนายสาบรก็เหลือคนละหนึ่งปีนะครับแต่ไม่รอลงอาญานะ ไม่รอลงอาญาก็คือต้องติดคุกจริง นะไม่รอลงอาญาแต่ลดมาเยอะเลยนะจากเดิมคุณสุเทพโดนแหละเมื่อกี้ห้าปีใช่ไหมลดลงมาเหลือหนึ่งปีนะครับ อืมเหตุผลที่ศาลลดโทษเนื่องจากมองว่าเป็นการกระทำกรรมเดียวเหตุการณ์ต่อเนื่องกันต่างจากศาลชั้นต้นที่มองว่าเป็นการกระทำหลายกรรมโทษเลยสูงโดยพิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญาทั้งหมดสิบสี่คนนะครับส่วนรายอื่นก็พิพากษายกฟ้องและก็เพิ่มโทษ จำเลยไม่รอลงอาญาขณะนี้อยู่ระหว่างการยื่นขอประกันในชั้นฎีกาอ่าก็ต้องไปสู้ต่อแล้วครับแบบนี้ในชั้นศาลฎีกาศาลสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งคาดว่าศาลจะมีคำสั่งในวันนี้เลยเรื่องจากศาลชั้นต้นสามารถสั่งเองได้ แต่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจว่าศาลฎีกาหรือไม่หลักทรัพย์ตามเดิมก็เตรียมเอาไว้พร้อมหมดแล้วนะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าการอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในวันนี้ศาลไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าฟังการอ่านเนื่องจากมีบุคคลจำนวนมากแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งผลคำพิพากษาให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือการต่อสู้คดีหลักเลยล่ะคดีกบฏก่อการร้ายของนายสุเทพกับแกนนำหลักนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคดีกปปสชุดใหญ่ โดนฟ้องไปทั้งหมดสามสิบเจ็ดคน ตอนแรกเนี่ยแกนนำส่วนใหญ่ติดคุก ไม่รอลงอาญาตั้งแต่สี่ถึงเก้าปี ศาลต้นนะ ที่เหลือก็ว่ากันไป นะเออไม่ติดคุกที่เหลือก็รอลงอาญาบ้างอะไรก็ว่าไป แล้วหลังจากนั้นนายสุเทพกับพวกก็เคยติดคุกวันสองวันนี่แหละแล้วก็ประกันตัวออกมา แล้วก็มาสู้คดีในในชั้นอุทธรณ์จนอุทธรณ์ไม่ตัดสินละ ลดโทษให้เยอะเลยนะ จากสี่ถึงเก้าปีลงมาเหลือแค่หนึ่งปีหนึ่งปีเศษๆแต่ก็ไม่รอลงอาญาอยู่ดีตอนนี้กำลังทำเรื่องประกันอยู่ถ้าประกันไม่ได้ก็นอนคุกแต่ถ้าประกันได้ก็ออกมาแล้วก็ไปลุ้นกันต่อที่ศาลฎีกานี่คือสถานการณ์ล่าสุดของคดีการชุมนุมกปปส ที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนมาถึงปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด เป็นการชุมนุมปีนึงประมาณปีกว่าๆ ปีกว่าๆไม่น่าเชื่อนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย ผ่านมาแล้วเท่าไหร่รู้ไหมครับสิบปีเพราะนี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความคิดความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ หมูทุบยุคนสุดยอดสินค้าคุณภาพจากอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นของชุมชนขึ้นชื่อหมูเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะอันนี้ผมเลือกคัดสรรมาเป็นอย่างดีสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนชุมชนนะครับชุมชนของแท้แน่นอนเลือกแต่ของอย่างดีสดใหม่ผลิตใหม่ๆนะครับเอามาให้กับคุณผู้ชมแผ่นเนื้อเนื้อเน้นๆเห็นไหมฮะ แผ่นใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยฮะแผ่นใหญ่ๆหมูล้วนๆเลยนะครับและที่สำคัญทำสดใหม่ด้วยนะครับสินค้าชุมชนขึ้นชื่อนะครับถ้าจะบอกว่าเป็นของ สุดยอดของไทยสุดยอดของชุมชนนี่บอกได้เลยนะครับเนี่ยฮะ อร่อยมากคุณผู้ชมมันหอมมันสดมันใหม่นะ ชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะฮะถุงใหญ่เลยฮะสนใจเพียงว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ยฮะ อร่อยมาก นะ หรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือ inbox ก็ได้นะฮะเนี่ยฮะ ผมกินเข้าไปแล้วยังมันพอดีคำนะหมูเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท สนใจเพียงคำว่าสนใจเข้ามานะครับเนี่ยฮะ เนื้อหมูแผ่นสวยๆแล้วเมื่อกี้ผมแกะออกมาให้ดูเลยไหม กินเข้าไป คือมันมันสัมผัสได้ถึงหมูเนื้อเน้นๆและเป็นของชุมชนช่วยเหลือชุมชนสนับสนุนชุมชนเป็นจุดยืนของผมยุคนและก็ทีมข่าวอยู่แล้วนะครับรายได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำข่าวนะครับช่วยเหลือทีมงานเข้าไปนะครับเนี่ยฮะชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่เป็นสินค้าชุมชนคุณภาพอย่างยิ่งนะครับมาต่ออีกอันหนึ่งครับ อันนี้จากนครปฐมนะชุมชนที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมอันนี้หมูแผ่นนะครับร้อยกรัมนะฮะราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะอันนี้เก้าสิบเก้าบาทสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยผมแกะเลยนะแกะให้ดูอีกอันหนึ่งนะฮะ หมูทุบเมื่อสักครู่จากสิงห์บุรีนะฮะอันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นจากนครปฐมกรอบนะแผ่นเนื้อเน้นๆเลยผมไปตามหาของผมอะนะผมจะเป็นคนไปตามหาของอร่อยก็คือสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนดูด้วยแผ่นนะฮะ สนับสนุนช่วยเหลือชุมชนนะครับเนี่ยฮะอือหือ อืมฟังเสียงกรอบอร่อยมากนะ ชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาทนะฮะหมูแผ่นร้อยกรัมชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับจะถูกกว่าหมูทุบหน่อยหนึ่งเนี่ยฮะ สนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ผมยืนยันนะผมไปออกตามหาสินค้าเนี่ยผมจะเลือกแต่ของดีๆมาจัดจำหน่ายนะ เพราะจุดยืนของผมเนี่ยเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านอยู่เคียงข้างชาวบ้านชุมชนชุมชนนะผมก็จะขายของชุมชนของชาวบ้านแบบเนี้ย ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับอุดหนุนสินค้าของทีมข่าวยุคนได้สนับสนุนชาวบ้านวิสาหกิจชุมชน สนับสนุนทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปแบบนี้นะฮะและที่สำคัญอย่าลืมนะ ได้ของดีมีคุณภาพแน่ๆเนี่ยๆหมูแผ่น เก้าสิบเก้านะร้อยกรัม จากนครชัยศรีนะเอามาจากถิ่นเลยเอามาสดๆใหม่ๆหมูทุบจากพรหมบุรีสิงห์บุรีเอามาจากถิ่นเลยนะอันนี้ร้อยร้อยสามสิบเก้านะร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยนี่ครับ น้ำพริกกากหมู สูตรผมเองเลยสูตรแม่ยุคนอ้าวสูตรแม่ยุคนแล้วก็ adapt ปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยนะเนี่ยฮะชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะร้อยกรัมบวกๆเหมือนกันคุณผู้ชมดูกากหมูนี่กากหมูทอดสดใหม่ใส่ให้เบิ่มๆเลยนะเนื้อเนื้อเน้นๆเห็นไหมครับเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยฮะเป็นสูตรเมืองน่านนะครับเป็นสูตรเมืองน่านสูตรเมืองปัวบ้านเกิดผมเองสูตรของคุณแม่ผมเองนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับเก้าสิบเก้า ร้อยกรัมบวกบวกอ่าถุงร้อยกรัมบวกบวกนะครับนี่ฮะนะมีน้ำพริกกากหมูนี่สูตรเมืองน่านนะแล้วก็ทอดกากหมูชิ้นกำลังสวยเลยแปะเอาไว้ข้างบนเบิ่มๆเลยนะฮะให้เป็นพิเศษเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับนี่ฮะน้ำพริกกากหมูนี่วันนี้นำเสนอสามอย่างนะทั้งน้ำพริกกากหมูหมูแผ่นแล้วก็ หมูทุบนะพูดแล้วก็สุดยอดเลยนะครับสำหรับสำหรับสินค้าการนำเสนอและก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนพวกเราชุมชนไทยนะชาวบ้านนะครับมีรายได้เพื่อพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพเป็น signature เป็นลายเซ็นของแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยด้วยนะครับให้เข้มแข็งและก็ยั่งยืนต่อไปครับ